ขนมจีนน้ำยากะทิใส่ตีนไก่เปื่อยๆ น้ำยาเข้มข้น สีสวย เครื่องแกงหอมฟุ้ง ถ้าพี่น้องอยากได้สูตรแซ่บๆ ไว้เฮ็ดกินอยู่ในบ้าน ตามเฮามาเลยจ้า ก่อนอื่นเฮามาเบิ่งส่วนผสมและวัตถุดิบเนาะค่ะ รายละเอียดสิขึ้นให้อยู่ตรงคำอธิบาย อันดับแรก เตรียมเครื่องสมุนไพรก่อนเลยเด้อจ้า ล้างให้สะอาด นำมาหั่น เพื่อสิเอาไปลงต้ม ก็สิมีตะไคร้ ข่า เคล็ดลับความเหลืองสีสวยของน้ำแกง น้ำยากะทิของเฮาก็คือขมิ้น ใส่ลงไปนำเด้อจ้า เสร็จแล้วตามด้วยใบมะกรูด ใบมะกรูดฉีกเอาเส้นแกนกลางมันออกนำเด้อจ้า เพราะว่าตัวนี้ถ้าบ่ดึงออก มันจะเฮ็ดให้น้ำยาเฮาขมจ้า แล้วเฮาก็ไปตั้งน้ำ ใส่น้ำลงไปในหม้อ พอเดือดแล้วใส่สมุนไพรของเฮาลงไปทั้งเบิดเลยจ้า ต้มให้มีกลิ่นหอม ขั้นตอนนี้เฮาจะเติมน้ำกะทิลงไปนำเด้อจ้า น้ำกะทินิดหน่อยประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า พอเดือดแล้วค่อยนำไก่ลงไปต้มนำกัน ตัวไก่จะมีความหอม มื้อนี้เฮาบ่ต้องยากในการแกะเนื้อปลาจ้ะ สำหรับคนที่ต้องการความเร่งรีบ บ่มีเวลามาแกะเนื้อปลานิลหรือว่าปลาทูเนาะค่ะ ส่วนตีนไก่เฮาจะเอาไปตุ๋นใส่หม้ออบแรงดันอีกต่างหากเด้อจ้า คนละหม้อกันกับหม้อที่เฮ็ดน้ำยา สิใช้เวลาตุ๋นอยู่ประมาณ 30 นาทีจ้า ถ้าเป็นหม้อแรงดัน ถ้าบ่ใส่หม้อแรงดันจะตุ๋นประมาณ 1 ชั่วโมงค่อยสิเปื่อยจ้ะ เสร็จแล้วเครื่องสมุนไพรที่เฮาต้มไว้ตักขึ้นมา เพื่อที่จะนำไปปั่นเด้อจ้า ปั่นรวมกันพร้อมกับเนื้อไก่ไปเลย ปั่นเสร็จก็สิออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยเด้อจ้า สีสวย ข้น เริ่มมีความหอมแล้วจ้า แต่ขนาดยังบ่ทันไปผัด เสร็จแล้วนำลงหม้อหรือกระทะที่พี่น้องสิใช้เนาะค่ะ เปิดไฟอ่อนๆ ค่อยๆ ผัดเบาๆ เด้อจ้า ค่อยๆ ผัดเบาๆ ใช้เวลาอยู่จักหน่อยจ้า ค่อยๆ ใจเย็นๆ เสร็จแล้วค่อยๆ เติมกะทิลงไปเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาบ่เฮ็ดหลาย เฮาใส่กะทิแค่ขวดเดียวค่ะ แฮ่งเคี่ยวนานความหอมก็จะส่งกลิ่นออกมาเด้อจ้า แต่ถ้าเฮาเฮ็ดเร่งรีบเกินไป หรือว่าใช้ไฟแรงเกินไป มันสิเป็นความเผ็ดแหลมขึ้นมาอย่างเดียว แต่ถ้าค่อยๆ ใช้ไฟเบาไป มันจะมีความหอมๆ นวลๆ เคี่ยวมาสักพักหนึ่งแล้ว น้ำต้มสมุนไพรที่เหลือเฮาสินำเทลงเด้อค่ะ เดือดอีกครั้งหนึ่งเฮาเติมตีนไก่ที่เฮาตุ๋นเสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วเฮาปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงนัวตามชอบ บ่ชอบบ่ต้องใส่จ้ะ ค่อยๆ คนไปเบาๆ แล้วเฮาสิปิดฝาให้ความเข้มข้นของน้ำซุปเคลือบกันกับตีนไก่ให้เข้ากันดีนะจ๊ะ สักพักหนึ่งประมาณ 15 นาที 10 นาที เสร็จแล้วเฮาจะโรยหน้าด้วยพริกทอดแล้วก็ใบมะกรูด ตามด้วยต้นหอมจ้ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ ขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่เปื่อยๆ หอมๆ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของครัวมินิม่วนนำเด้อจ้า ต่อมาเฮามาจัดจานสวยๆ มีผักอิหยังอยู่ที่บ้านเฮากะเอามาจัดตกแต่งจัดเสิร์ฟได้เลยเด้อจ้า เรียบร้อยพร้อมกินเลยเด้อค่ะ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่แซ่บๆ จดสูตรแล้วลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้าสิเป็นเมนูอิหยังอย่าลืมติดตามค่ะ